สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมวิชาญเวชสุวรรณอีกเช่นเคยครับกับรายการ Make You Up ครับและวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ 2 ชิ้นมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมครับสำหรับคนที่มีปัญหาที่จะต้องเผชิญแสงแดดแล้วก็กลัวผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสครับผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ตัวที่ว่านี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็มีทั้งผิวกาย 2 ตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์ในชุดนี้ได้แก่ชุด Edelweiss ที่เรามีหลายผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงผิวนะครับ แต่ผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอในวันนี้ใช้สำหรับป้องกันแสงแดดครับทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้กันทีละตัวเลยก่อนนะครับเอาเรื่องผิวหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับ Edelweiss Whitening Protective Day Lotion SPF 50 PA บวกบวกบวกมีประสิทธิภาพสูงสุดป้องกันแสงแดดรังสี UVA และ UVB ได้ถึง 50 เท่าแล้วก็ PA ถึงบวกบวกบวกเลยทีเดียวนะฮะทีนี้โลชั่นกันแดดหรือครีมกันแดดเนี่ยคนทั่วๆไปเนี่ยก็ใช้กันมากมายกันอยู่แล้วแต่เทคนิคในการเลือกโลชั่นกันแดดให้เหมาะสมกับสภาพผิวนี่สิฮะเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันมีผลเกี่ยวเนื่องไปถึง ปัญหาที่ตามมาอีกด้วยเช่น เราเลือกเนื้อครีมกันแดดที่ไม่เหมาะสมกับสภาพผิวที่มันเกินไปเข้มข้นเกินไปก็จะมีผลทำให้หน้ามันเกินไปแล้วก็กลายเป็นสิวสำหรับคนบางคนที่ผิวแห้งแต่ไปเลือกโลชั่นที่บางเบาเกินไปก็จะทำให้ผิวไม่ชุ่มชื้นเพียงพอเพราะฉะนั้นก็จะต้องทำความรู้จักว่าโลชั่นกันแดดในแต่ละตัวนี้จะเหมาะกับสภาพผิวชนิดไหนด้วยนะครับสำหรับ Edelweiss UV Protecting ตัวนี้เนี่ยฮะเขามีคุณสมบัติเป็นเนื้อโลชั่น เพราะฉะนั้นในความเป็นเนื้อโลชั่นเนี่ยจึงมีความบางเบาความเข้มข้นจะไม่มากเท่ากับเนื้อครีมเพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้ควรที่จะเลือกใช้สำหรับคนที่ผิวค่อนข้างมันแล้วก็ผิวผสมฮะ ส่วนคนที่ผิวแห้งอาจจะไม่เพียงพอในเรื่องของความชุ่มชื้นนะครับเพราะฉะนั้นขอบอกว่า Edelweiss หรือโลชั่นกันแดด Edelweiss หลอดเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างมันแล้วก็ผิวผสมนะฮะถ้าหากว่าเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของทำให้รูขุมขนกว้างมีน้ำมันส่วนเกินบนผิวมากเกินไปแล้วสำหรับคนที่แต่งหน้าก็จะไม่ทำให้หน้ามันเยิ้มเร็วเกินไปแล้วก็จะทำให้การแต่งหน้านั้นติดไม่ทนนานอยู่ไม่คงทนแล้วก็ทำให้ไม่สวยได้ตลอดวันนะครับอันนี้มีผลมากทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่สำคัญมากๆสำหรับการเลือกโลชั่นกันแดดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันกับผิวผสมนะครับขอแนะนำให้เลือก Edelweiss โลชั่นกันแดดตัวนี้ทีนี้วิธีการใช้กันแดดเนี่ยก็บอกเทคนิคเอาไว้นิดนึงนะฮะว่าจะใช้กันแดดยังไงให้มีประสิทธิภาพเวลาที่เราใช้กับบนผิวหน้านะครับ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วถ้าหากว่าใช้โทนเนอร์หรือ essence เช็ดก็เช็ดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วซะก่อนสำหรับคนที่มี บำรุงผิวเช่นซีรั่มบางชนิดก็ให้ลงซีรั่มบำรุงผิวลงไปก่อนนะฮะ เสร็จแล้วมาถึงเวลาที่จะใช้โลชั่นกันแดดก็บีบมาใส่ฝ่ามือนะครับ เสร็จแล้วก็ warm สักครู่หนึ่งนะฮะให้เนื้อของโลชั่นเนี่ยเหลวลงนิดนึงนะฮะเสร็จแล้วก็เกลี่ยเบาๆ จะอาจจะนวดวนเบาๆ หรืออาจจะเกลี่ยออกด้านข้าง ในแนวยกขึ้นแบบนี้ฮะ ก็จะเป็นวิธีอาการทากันแดดหรือครีมบำรุงผิวได้อย่างถูกต้องนะครับ การ warm ครีมกันแดดหรือโลชั่นกันแดดก็จะทำให้เนื้อเนี่ยเหลวขึ้น เวลาที่ทาลงไปบนผิวก็จะสามารถซึมผิวลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายแล้วก็ไม่ทำให้เนื้อครีมเนี่ยข้นเกินไป เวลาทาก็จะรู้สึกว่าเรียบลื่นแล้วก็ smooth ดีด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคในการใช้โลชั่นกันแดดสำหรับผิวหน้า จบไปแล้ว ทีนี้เรามาสำหรับผิวกายกันบ้างครับ ก็จะเป็นหลอดนี้ครับ ก็จะเป็น เอดดัลไวส์ UV Protecting Body Lotion SPF 22 PA บวกบวกบวกก็จะมีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UVB ถึง 22 เท่า แล้วก็ป้องกันรังสี UVA ถึง 3 บวกเลยทีเดียวนะฮะ โลชั่นกันแดดตัวนี้เนี่ย สามารถจะใช้ได้ในทุกๆวัน ใครจะหลีกเลี่ยงแสงแดดได้ล่ะครับ ในเมื่อหน้ายังถูกแสงแดดผิวกายของเราก็ถูกแสงแดดได้ด้วยเหมือนกัน หลายๆ คนเนี่ยชอบใส่เสื้อแขนกุดหรือเสื้อแขนสั้น หลังจากนี้ไปอย่าลืมดูแลผิวของตัวเองด้วยนะครับ แขนเราจะได้ไม่ดำมือเราก็จะไม่ดำ วิธีการใช้ก็ไม่ยาก อาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดตัวเสร็จเรียบร้อย หรือจะไม่เช็ดตัวก็ได้นะ ก็สามารถที่จะบีบโลชั่นเนี่ยฮะใส่ฝ่ามือนะครับ กระจายโลชั่นสักครู่หนึ่งแล้วก็ทาให้ทั่วผิวกายที่เราจะต้องถูกแสงแดดเลยนะครับ มีส่วนผสมของ shimmer เล็กๆ ซึ่งเป็นสีชมพูอมม่วงละเอียดละเอียดเนี่ยฮะ เวลาที่ทาผิวกายเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะสะท้อนแสงไฟหรือแสงแดดขึ้นมา ก็จะวิงวิงวิงเปล่งประกายออร่าออกมา ก็จะทำให้ผิวของคุณรู้สึกเปล่งประกาย แล้วก็ดูขาวขึ้นในทันทีที่ใช้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนคุณสมบัติของดอกเอเดไวส์ก็จะทำให้ผิวค่อยๆ กระจ่างใสแล้วก็ขาวขึ้นในอนาคต ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสี กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนเลยทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะมีผิวที่หมองคล้ำจากการถูกแสงแดดในชีวิตประจำวันแล้วก็อย่าลืมบำรุงทั้งผิวหน้าและผิวกายด้วยชุดกันแดดเอเดไวส์ทั้ง 2 ชิ้นนี้เลยนะครับ